ท่านนายยืนขึ้นค่ะ ถอยไปให้ดูหน่อยสิคะ
โอเคค่ะ
โอ้โห ยืนจริงๆด้วย ยืนใกล้ๆกันหน่อยค่ะยิ้มนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชีวิตเศร้ามากเหรอคะ ขออภัยค่ะที่คุณทำไปเราลืมกดถ่าย เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ เมื่อวานไม่ใช่คนนี้นี่คะ
เออ
เมื่อวานเป็นผู้หญิงผมสีแดงนี่คะ ชะโงกหน้าเข้ามาในกล้องค่ะใกล้อีกค่ะ จะไปไหนคะ กรุณาร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงค่ะ
บ้านเฮาละมีโลงสีเดียวเด้อบ้านเฮาละมีโลงสีเดียวทั้งสีขาวเหนียวทั้งสีขาวดำสีขาวละพันจะเบาเบาสีขาวละพันจะเบาเบาน้องคิ้วมันยาวมันเลยต่อสี
ขอโทษครับขอโทษเพื่อน ต้อง ต้องโดดสับโดดสับอย่างนี้แหละ โอ้เกือบแตกแล้วทุกคนเฮ้ยโอ้โหไอ้สัตว์อยู่ใกล้ๆกูเลย
มาร์ค
อ่ะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเลย
ร้องเพลง
เออ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้แหละ
ร้องไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีดนตรี
เฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นให้
มึงเป็นดนตรีได้เหรอ
ได้
โอเคงั้นจัดมาเลย มอง
แต่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรเนี่ย
เสียงทำเป็ดไง
อ๋อเป็นเสียงดนตรี
เออ
อ่ะขออีกที มอง
แต่
สุดยอดเธอสาวเธอสวยฉันจึงไม่มอง
แต่ดีเด็ดแต่ดีเด็ดแต่ดีเด็ด
หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง
แต่
หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้อง
แต่
ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
แต่ดีเด็ดแต่ดีเด็ดแต่ดีเด็ด
เพราะเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น
แต่
ถ้าไม่ได้เห็นฉันคงไม่มองไม่มอง
แต่แต่แต่
แต่เธอ
เฮ้ย
บินไปกินลาบ แล้วตามไปต่อที่บ้านยาย
ตอนนี้เป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่าพ่อของเธอตาย
เธอบอกโอเคมาก โอเคก็เฮียแล้วไอ้สัส
เอ่ยใหญ่กว่ามดเอ็ก
มด เอ็กซ์ แอล
อะไรเอ่ยตามไดโนเสาร์มา
ไดโนอาทิตย์
หมาอะไรแสนรู้
เรื่องนี้คงต้องไปถามแสนเพราะว่าแสนรู้
เอ่อถ้ารถชนกับเรือจะเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นไปไม่ได้
เอ่อปีอะไรมีหลายสีเหรอครับ
ปี โป้
แล้วปีอะไรมีสีเดียว
ปีโป้อันเดียว
แล้วปีอะไรไม่มีสีครับ
ปีโป้หมดแล้ว
อะไรเอ่ยสวยแต่เหม็น
นางสาวไทยตด
ประเทศไทยมีอะไรครอบครอง
สะพานไงครับ
ทำไมเรือไททานิกถึงล่ม
เพราะมันมีหลังคาไงล่ะ
ทำไมเราไม่ควรดื่มสุราขนาดขับรถ
เพราะว่าเหล้าจะหก
ทำไมหินถึงจมน้ำ
เพราะว่าหินว่ายน้ำไม่เป็น
ทำไมฝนจึงตก
เพราะว่าฝนไม่อ่านหนังสือ
จังหวัดอะไรชีอ้อน
สงขลาไงล่ะ
ตดสีอะไร
สีขอบขอบตูด
ไอ้ที่นี่เพื่อนใครเนี่ยอิงไอ้ที่โคตรตัวดำเต๋อเลย
ไม่รู้อ่ะแม่งใส่ชุดลาวเตอะเลยรองเท้าบูทอะไปไถนาว่ะ เพื่อนใครเนี่ย
เพื่อนพี่เอง
โอ้แต่งชุดควายอย่างนี้ก็ไปไถนาไปไปไปแบกปูนเถอะ
เออไปแบกปูน
ไปเป็นสับปะเลอเผาศพไปลาก่อนไอ้โง่
I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
ปัง
Yang merasa ditinggal pacarnya, ini lagu buat kalian.
Hello my friend, are you ready to party? Listen to the music. I'm Lido Hernandez.
I'm Lido Hernandez.
Huh?
นี่ยืนอย่างเป๊ะเป็นไง จะขำอะไรยังไม่ได้ขำอะไรเลย ดูดกัญชากันมาปะเนี่ยแกงอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 ใครตายคนแรก เรียบร้อยกูอีกแล้วเหรอโอ้โห กูอีกแล้วเหรอ
ปล่อยปล่อย
โอ้กูอีกแล้วอะไรวะเนี้ยอะไรวะมึงไม่ต้องขำมากูตลอดเลย รอบนี้ก็ไม่รอดกูอีกอะเดี๋ยวดูอ่ะกูอีกอะ รอบนี้ก็ไม่น่ารอดกูอีกแล้วเนี่ย
ดูนะว่าสี่คนนี้จะมีผู้ชายมาเลือกไหม
แม่อีกเช่นเคยแม่แน่นอนบอกเลยรอบเนี้ยมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแทงแม่ได้เลยลูกแตกแน่ๆมาแล้วกูแน่ๆแม่แน่ๆเอ้ยไม่ใช่
เล็งแล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยวแต่จริงๆตรงกลางมันต้องไม่แตกสิ แล้วเล็งอย่างนาน
คุณแม่ทำร้ายน้องนี่มาวัดกันที่รอบนี้ดีกว่า
อ่ะมาเนี่ยแม่อยู่ลิมิตแล้วอะ
เมื่อวันก่อนผมไปตลาดซื้อปลาเอามาทำอะไรกะว่าจะเอามาทอดไม่ก็ทำหม้อไฟแต่ว่าฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตายใช้วิธีอะไรจับกดน้ำจังหวัดอะไรมีแต่คนฮอตคนเด็ดไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ส่งเสียงซีซ่าไปทั่วทั้งเขตจังหวัดลำปางจังหวัดอุดรแม่ฮ่องสอนร้อยเอ็ดผิดหมดเลยเอาเฉลยรูเผ็ดภูเก็ตพาม ทะเลอะไรมีสี่สีทะเลที่คนทิ้งขยะจนน้ำดำปีผิดเออทะเลสาบทะเลหมอกผิดโอเคยอมแล้วครับพี่ทะเลที่มีสีสีคือทะเลทับปี้พาม
เมื่อผู้ชายสั่งกาแฟ เอาคาปูชิโน่แก้วหนึ่งครับ เมื่อผู้หญิงสั่งกาแฟ เอาคาปูชิโน่วิปครีมบีบนิดเดียวพอคาราเมลไม่ต้องราดนะฮะแล้วก็น้ำตาลน้อยๆแล้วก็นมสดอย่าใส่เลยฮะ ผู้ชายถ่ายรูป ขอรูปหนึ่งดิ ผู้หญิงถ่ายรูป เมื่อผู้ชายเลือกเสื้อผ้ากูหยิบตัวไหนได้กูใส่ตัวนั้นนะ เมื่อผู้หญิงเลือกเสื้อผ้า ตัวไหนดีตัวไหนดี ตัวนี้ไม่โอเลย อันนี้ไม่ได้อะ
เองเชื่อไหม เมื่อก่อนฉันขับดูคาตี้ขี่บิ๊กไบค์ไปกับแก๊งดาราขี่ไปขี่มามันใช่เลยนี่แหละชีวิตก็เลยตัดสินใจออกจากแก๊งบิ๊กไบค์ขายดูคาตี้มาขี่มอไซค์รับจ้าง
วันก่อน daddy ก็พาเราไปซื้อเฟอร์รารี่แต่ดันซื้อผิดไปซื้อลัมโบกินี่ไอเราก็อินดี้ไปขายทิ้งแล้วไปเช่าแท็กซี่มาขับเล่น
นี่ที่จริงท่านพ่อกับท่านแม่ของฉันเนี่ยนะเป็นเศรษฐีมีที่ดินหลายพันไร่มีสวนลำไยทั่วภูเขามีมรดกหลายพันล้านแต่ท่านน่ะส่งฉันมาเป็นสาวโรงงานเพราะอยากให้ฉันติดดิน
เหรอ ชีวิต
เกณฑ์กูอะนอนดึกตื่นสายข้าวเช้ากินบ่ายงานบ้านไม่เคยจับเล่นโทรศัพท์เพียวๆชุดนอนชุดเดียวอยู่ได้ทั้งวันปิ้ว
ตโรแรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์จึงได้ไปพบไปสบเจอรับรองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูหน้าคำเอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมาดมเล่น
ผมจะพาพี่ไปโม่สาว
สองคนเลยพี่ทำไงดี
น้องก็เอาสิควบสองไปเลยคนจริงก็ต้องกินของอร่อย
คนจริงก็กินของหวานพี่
นี่ลองเราดูคนนี้ดิว่าเขาจะออกก็
โอ้ยมาแอบสองคนเลยพี่
ออกออกเขาออกด้วย เฮ้ย เฮ้ยน้อง น้องออกไปแล้ว เดี๋ยวน้องน้องน้องแกทักมาอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าน้องแกเป็นเพื่อนอยู่
อ่ะมึงเชื่อกูสิมึงกดออกกลุ่มตอนนี้เลยยุบกลุ่ม อ้าว
เสียงต้นน่ารักของพี่
อุ๊ยผู้ชายสวัสดีผู้บ่าวเป็นผัวสั้นไหม อีอึงนี่คือการทักทายผู้ชายของเธอเหรอใช่ไงอ้อมค้อมทำไมตรงตรงไปเลย